วันนี้น้องปีโคตรจักรวยนะคะ จะมาพาดูน้ำนะคะ ตอนเช้าแล้วนะคะว่ามันลดขนาดไหนนะคะทุกคน นี่นะคะ แต่ถามว่าลดหน่อยไหมคะลดนะคะ พอล้อรถน้องปีนี้ก็คือลดมานะคะ ตอนเมื่อคืนนี้ครึ่งล้อเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ โอ้น้ำ น้ำนี่ขึ้นมาฟุตบาทเลยนะคะ วันนี้ตอนเช้านะคะทุกคนค่ะ ตรงที่ ให้ดูตรงนี้นะคะ ไม่มีรถจอดนะคะทุกคนเห็นไหมเอ่ย แต่บางคันก็ยังมีจอดอยู่นะคะ นี่นะคะ รู้สึกว่ามันลดไปนิดหน่อยนะคะ พอเช้ามาลดไปอยู่ นี่นะคะ น้ำ ดูท้องฟ้านะคะ เหมือนจะตกอีกนะคะ ภาวนาว่า อย่าตกนะคะ ถ้าตกนะคะ น้ำขึ้นสูงแน่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ตั้งเขามาอีกแล้วนะคะ